ก็ถ้าท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนหนูก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตพุ่งแรงกลับมายืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับหุ้นใหญ่ถูกซื้อกลับมาคลายกังวลดอกเบี้ยครับ
อืม
บวกที่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์สาม ครับอยู่ที่ หนึ่งสี่ศูนย์สามจุดเก้าเก้า นะครับมูลค่าการซื้อขาย สี่จุดสี่ หมื่นล้านบาทครับแรงซื้อมาจากทุกกลุ่มครับแรงขายมาจากกลุ่มเดียวครับก็คือกลุ่มประกันครับ
โอเค ต่างชาติซื้อเข้า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท กองทุนซื้อเข้า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท โบรกเกอร์ขายออก หนึ่งร้อย ล้านบาท รายย่อยขายออก สองพันสองร้อย ล้านบาทค่ะ
แนวรับที่เดิมเนาะ
ใช่
ที่เดิมไหมอ่ะ
แนวรับที่เดิม
อ่าหนึ่ง หนึ่งสามหกหกครับเลื่อนขึ้นมานิดหนึ่งนะจะเป็นแถวแถวนี้
อ่ะ เจ็ดเก้า
หนึ่งสามเจ็ดเก้าครับ
อ่ะ โอเค
ครับแนวต้านก็จะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งหกครับถ้าเบรกได้ก็จะเป็นหนึ่งสี่สี่เจ็ดครับสำหรับเซตนะครับตัวที่หนึ่งไซโน
ไซโน่ราคา หนึ่งบาทสิบสี่สตางค์บวกเก้าสตางค์ค่ะ
โอ้ time frame day เนี่ยเหมือนเล่นสไลเดอร์นะครับ
อืม
ลงมาสุดๆแล้วนะครับมายืนต่ำสุดที่ตรงนี้หนึ่งบาท
อืมหนึ่งบาท
อ่าแล้วก็ขึ้นแท่งกลับตัวครับไปยืนที่หนึ่งบาทสิบสี่สตางค์ลุ้นกลับตัวนะครับแต่ว่า
ค่ะ
จุดที่ตั้งข้อสังเกตก็คือ volume ยังไม่มี volume ใหญ่เข้ามานะครับ
ค่ะ
time frame สิบห้านาทีก็เหมือนจะปิดโดดใช่ไหม
ใช
ขึ้น่ไปที่หนึ่งบาทสิบห้าแล้วก็ลงมาปิดที่หนึ่งบาทสิบสี่ครับ volume ทยอยเข้าเหมือนกันนะครับก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงครับจะ rebound กลับได้ไหมสำหรับสำหรับไซโน่นะครับหุ้น
ค่ะ
ไอ พี โอ ตัวใหม่ครับ
ไซโน่เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเก้าสตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสามสิบเอ็ดสตางค์ค่ะ
เปิดที่หนึ่งบาทหกสตางค์ครับแล้วก็ปิดที่หนึ่งบาทสิบสี่สตางค์ครับเป็นหุ้นใหม่ก็ยังไม่มี อี เอฟ เอ นะครับแล้วก็ เอ ดี เอ็กซ์ ครับ สี่สิบสองจุดแปดหก อาร์ เอส ไอ สามสิบสามจุดเจ็ดเก้า เอาพอต้องพูด เอ ดี เอ็กซ์ ด้วยก็ volume ซื้อเข้าครับ แปดจุดเจ็ด ล้านขายออก สามจุดหก ล้านแล้วก็ เอ ที ซี สี่แสน ครับถ้ามองแบบนี้ก็น่าจะลุ้นกลับเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องไปดูว่าสามารถที่จะเบรกจุดแรกของเขาได้ไหมเดี๋ยวพอไปดูแป๊บนึงนะ
ค่ะ โอเค
จุดแรกนะครับที่จะเบรกก็คือหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับ
โอเค แนวต้าน
ครับ
ส่วนงบของไซโนมีกำไรค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ
เดี๋ยวต่อไปเลย
ตัวนี้มี Big Lot พอจำได้
อ่ะใช่
เอ็น อาร์ เอฟ
เอ็น อาร์ เอฟ ราคา ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์บวกสิบห้าสตางค์ค่ะ
จุดต่ำสุดของ เอ็น อาร์ เอฟ จะเป็นจุดนี้ครับ ก็คือ ห้าบาทสามสิบห้า สตางค์ครับ ตอนนี้ ห้าบาทเจ็ดสิบ
อืม
นะ
ค่ะ
ก็ไปรอลุ้น เบรก ห้าบาทแปดสิบห้า เป็นจุดแรกครับ แล้วก็
อ่ะ
ลุ้นขึ้น หก บาท ถ้าเบรกหกบาทได้ก็น่าสนใจครับ
โอเคค่ะ
Time Frame สิบห้า นาทีก็ไม่มีอะไรพยายาม sideway เพื่อที่จะยืนระยะนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปเบรกขึ้น
อืม
หก บาท
ค่ะ
ถ้าเบรกไม่ได้ก็เสี่ยงเหมือนกัน แต่ว่าค่อนข้างซิ่งนะครับ
ใช่
ใครไม่ซิ่งไม่ทันก็ไม่แนะนำครับสำหรับ เอ็น อาร์ เอฟ ครับ
เอ็น อาร์ เอฟ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หก บาทถ้วนค่ะ
เปิดที่ ห้าบาทหกสิบ แล้วก็ปิดที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ ก็คือบวก สิบ สตางค์เนาะ
ค่ะ
ยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับ ห้าบาทห้าจุดเจ็ดศูนย์ พอดีนะครับถ้าเบรกได้ก็ไปต่อครับ
อ่าโอเค
วอลลุ่มซื้อเข้า สามจุดห้า ล้าน ขายออก สามจุดห้า ล้านเท่ากัน
อืม
แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือ เอ ที ซี ครับ มีวอลลุ่มเข้า สิบแปด ล้านครับ
โอเคค่ะ
มีวิกล็อตอะไรไหมที่พูดพูดเรียก
อ่ะ มี เอ็น อาร์ เอฟ มี Big Lot เข้าจำนวน หนึ่งร้อยสอง ล้านบาท แล้วก็เขามีข่าวด้วย
อ้าว มีข่าวว่าไงครับ
มีข่าวว่าเขาเปิดแผนธุรกิจปี หกเจ็ด ตั้งเป้ายอดขาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะขยายกิจการก็คือขยายร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอีก ห้า แห่ง รองรับการขายค่ะ
ครับ
ข่าวจากทันหุ้นค่ะ
ครับ
ส่วนงบของเขาก็ คิว สอง ขาดทุนแต่ว่า คิว หนึ่ง มีกำไรค่ะ
โอเค รุ่น rebound ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องไปรอเบรกที่นี้ก่อน หกบาท
หกบาท ใช่
ตัวต่อไปครับ สิริ
สิริราคา หนึ่งบาทหกสิบเอ็ด สตางค์บวก เจ็ด สตางค์ค่ะ
ถ้าไปดูทรง time frame week นะครับ จะเห็นว่าสิริเหมือนจะลงมาสุด wave แล้ว
อ่าใช่
แล้วก็พร้อมขึ้นแท่งตีกลับนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะกลับได้ไหมนะครับสำหรับสิริครับ
ค่ะ
จุดต่ำสุดจะเป็น หนึ่งบาทสี่สิบเก้า สตางค์ตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
อ่า จุดนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นแท่งลุ้นกลับตัวต้องไปเบรกจุดนี้ก่อนนะครับ
เท่าไหร่เนาะ
ต้องไปดูว่าเท่าไหร่ครับ หนึ่งบาทหกสิบสอง นะครับ จุดแรกนะครับ แล้วก็เบรกจุดที่น่าจะเบรกลุ้นเบรกก็คือ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ถ้าเบรกได้ก็น่าจะน่าสนใจทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่เขามี banker เข้าเนาะ
ใช่ค่ะ
น่าสนใจว่าจะเดินทางยังไงครับสำหรับสิริ เหมือนเขาจะมีข่าวแวบๆนะแต่พอดูผ่านๆสิริใช่ไหม
โอเคค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งจุดหกสอง แล้วก็ลงมาปิดที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง มีวอลลุ่มเข้าค่อนข้างพีคเหมือนกันครับสำหรับสิริครับ
อืม สิริเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทห้าสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ค่ะ
เปิดที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แล้วก็ปิดที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ครับตอนนี้ก็ไปรอลุ้นเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง จุดแรกนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดเก้าเก้า ครับก็คือ สี่สิบห้า นั่นเองครับวอลลุ่มซื้อเข้า ห้าสิบเจ็ด ล้านครับขายออก ยี่สิบสี่ ล้านแล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือมี เอ ที ซี ครับ ยี่สิบแปด ล้าน
โอเคค่ะ สิริมี big lot เข้าจำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท แล้วก็งบของเขาก็มีกำไรด้วยค่ะ
ครับลงมาสุดเบฟแล้วเนี่ยพร้อมจะขึ้นหรือเปล่าต้องดู
ต้องรอดู
ครับตัวต่อไปตัวนี้ติดสแกนเราไว้บ่อยนะครับเอ็กซ์
<laughs>
พี จี
เอ็กซ์ พี จี ราคา เก้าสิบเก้า สตางค์ บวก แปด สตางค์ค่ะ
ลงมาต่ำสุดที่ แปดสิบห้า สตางค์นะครับตัวนี้พูดง่ายๆถ้า เอ็กซ์ พี จี ลงมาต่ำร้อยอ่ะต่ำหนึ่งอ่ะ หนึ่งจุดศูนย์อ่ะ
อืม
ต้องจับตาดูว่าจะกลับเมื่อไหร่
กลับมาไหลอ่ะ
อ่า จุดต่ำสุด แปดสิบห้า สตางค์ครับแล้วก็จุดสูงสุดในวันนี้ก็คือ หนึ่ง บาทนะครับแล้วก็ไปรอลุ้นกลับที่เส้นแดงครับ
อืม
หนึ่งบาทสิบแปดสตางค์ครับ
แปด มี big lot เข้าตรงนั้นด้วย
เหรอครับ
ใช่
อ่าเดี๋ยวไปดูดู time frame สิบห้า นาทีก่อน
โอเค
time frame สิบห้า นาทีขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่ง บาทแล้วก็ลงมาปิดที่ เก้าสิบเก้า สตางค์มี volume เข้าค่อนข้าง peak ครับ
ค่ะ เอ็กซ์ พี จี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ เก้าสิบสาม สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทเจ็ด สตางค์ค่ะ
เปิดที่ เก้าสิบสี่ สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่ง บาทแล้วก็ลงมาปิดที่ เก้าสิบเก้า ครับ เก้าสิบเก้า สตางค์นะไม่ใช่ เก้าสิบเก้า บาท อาร์ เอสไอ
โอเค
อยู่ที่ สี่สิบจุดหนึ่งเจ็ด ครับแล้วก็วอลลุ่มซื้อเข้าครับ สี่สิบสี่ ล้านขายออก ยี่สิบห้า ล้านแล้วก็มี เอ ที ซี ด้วยนะครับ หกจุดหก ล้านครับ
โอเคค่ะ
สำหรับ เอ็กซ์ พี จี ครับแล้วก็ส่งหุ้นเป็นลุ้น rebound นะครับตัวนี้นะครับขึ้นแท่ง
อ่า โอเคค่ะ
สอง วัน
อ่ะ โอเค ส่วนงบของ เอ็กซ์ พี จี ก็ คิว สอง กลับมามีกำไรค่ะ
ครับตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไปเลย
ตัวนี้ที่พอสนใจนะ
<coughs>
ถ้าไม่มีข่าวนะถ้าไม่ให้สีขาวนะเพราะจะให้สีเขียวอ่า
สีเขียวอ่า
จะให้สีเขียวบอกเพื่อนไว้เลยนะครับ
บี ซี พีจี
บี ซีพี จี ครับ
ราคา เก้า บาทถ้วนบวก ห้า สตางค์ค่ะ
จุดต่ำสุดจะเป็น แปดบาทเจ็ดสิบ ตรงนี้นะครับ
โอเค
อ่า แปดบาทเจ็ดสิบ จะอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก ตุลา
อ่ะ
ลงมาต่ำสุดนะครับ แล้วก็มีวอลลุ่มสะสมเดินทางมา สาม วันแล้ว แต่ว่าเดินทางไม่เยอะ
อืม
เป็นหุ้นลุ้นกลับแล้วก็เป็นหุ้นเก็บปันผลได้ด้วยนะครับสำหรับ
อ่ะโอเคค่ะ
บี ซี พี จี ครับ ไปรอเบรกจุดแรกก่อนครับ เก้าบาทยี่สิบ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปทะลุ สิบ บาท
โอเคค่ะ
สำหรับบี ซี พี จี ครับ Time Frame สิบห้า นาทีก็พยายามจะยืนที่ เก้า บาทให้ได้
อืม
นะครับ ไม่มีอะไร
อ่ะโอเค
ขึ้นไปสูงสุดที่ เก้าบาทสิบ แล้วก็ลงมาปิดที่ เก้า บาทถ้วน
ค่ะ บี ซี พี จี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ <coughs> แนวรับ แปดบาทแปดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน เก้าบาทสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ
เปิด เก้า บาทปิด เก้า บาทครับ แล้วก็ไปรอลุ้นเบรกจุดแรกนะครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ที่ เก้าบาทสี่สิบสี่ สตางค์ครับ
โอเคค่ะ
อาร์ เอสไอ อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง วอลลุ่ม หนึ่งล้านสาม ครับ ขายออก แปดแสน เอ ที ที สามแสน ถ้าแบบนี้ก็พยายามยืนระยะ แล้วก็ยกยกโลขึ้นไปเรื่อยๆ ก็น่าสนใจครับว่าจะ
ค่ะ
rebound ได้ไหมครับสำหรับ บี ซี พี จี
แต่ว่าเขามีข่าว
อ่า มีข่าวว่าไงครับ
เขามีข่าวว่าเขาประสบความสำเร็จเข้าถือหุ้น สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ชิงตลาดอเมริกาครับ
อ่ะใช่
ลุ้นไตรมาสสามทะลุกี่ล้าน
หกร้อยล้านบาท
ครับ
ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ
เหมือนจะเพราะถ้าอ่านแบบนี้ก็จะสรุปได้ว่าเขาไปทำโรงไฟฟ้าอยู่ในอเมริกานะครับ ขนาด เจ็ดร้อย เมกะวัตต์อะไรประมาณนี้นะครับอ่า
โอเคค่ะ ส่วนงบของเขามีกำไรค่ะ
ตัวต่อไปนะครับเพิ่งเห็นหุ้นลงลงหุ้น
ค่ะ
warrant
อือหือ
ตัวที่หนึ่งครับ warrant ครับ ติดสแกน สอง ตัวตัวที่หนึ่งก็คือ เอ ห้า warrant สอง ครับ
เอ ห้า Warrant สอง ราคา สิบสอง สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ
จุดต่ำสุดจะเป็น หก สตางค์ใช่ไหม แล้วก็ยกตัวขึ้นมาครับ
ใช่
ปิดที่ สิบสอง สตางค์ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ต้องไปดูอายุเขาด้วยนะสำหรับ เอ ห้า นะครับ หุ้นสามัญเขาก็ดูดีนะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
ครับไปรอลุ้นเบรก สิบหก สตางค์ครับ จุดแรกสำหรับ Time Frame Day ครับ Time
เส้นแดงเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยกลับไปดูได้
เอ่อไม่ไม่ไม่ดูก็ได้มันเป็น warrant ครับไม่ต้องไป
อ่ะโอเค
run trend มันครับ
ไซด์เวย์
sideway ครับ เพื่อที่จะเบรกสิบสาม สตางค์ครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อ
โอเค
แต่ว่าตั้งข้อสังเกตตรงนี้ก็คือว่า volume ทยอยเข้าก็จริง แต่ว่าน้อยลงนะครับ
ค่ะ
สำหรับ เอ ห้า warrant สอง ครับ
เอ ห้า Warrant สอง มี value รายได้อยู่ที่ ห้าแสน บาทค่ะ
ครับ
แนวรับ แปด สตางค์ แนวต้าน สิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นหุ้นสามัญเขานะครับ ก็คือหุ้น เอ ห้า เปิดที่สามบาทสิบสองปิดที่สามบาทสี่สิบสองเจ็บไหมล่ะอ่าซิ่งไหม
อืมสามสิบ
ใครซิ่งไม่ทันไม่แนะนำนะครับความเสี่ยงก็มีสูงครับไปรอเบรกจุดแรกครับสี่บาท
โอเคค่ะ
อาร์ เอส ไอ อยู่ที่สามสิบหกอันนี้หุ้นสามัญนะ volume ไม่ค่อย
ค่ะ
peak เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปดูหุ้น Warrant สองของเขาก่อน เอ ห้า Warrant สอง Warrant สามเราไม่สนใจนะ
ไม่
ครับ
สนใจเท่าไหร่
ก็คือ เปิดที่แปดสตางค์แล้วก็ปิดที่สิบสองสตางค์มันก็เลยดูน่าสนใจครับ
ค่ะ โอเค
อาร์ เอส ไอ ห้าสิบห้าจุดสองหนึ่ง
สามสิบห้าจุดสองหนึ่ง
สามสิบห้าจุดสองหนึ่ง volume เท่าตัวครับก็คือซื้อเข้า สองจุดเก้า ล้านแล้วก็ขายออก หนึ่งจุดสี่ ล้าน เอ ที ซีหนึ่งแสนแปดหมื่น
ค่ะ โอเคค่ะ
ถ้าดูแบบนี้ก็คือยกตัวเพื่อที่จะลุ้น rebound นะครับตรงนี้
ค่ะ
จะบาวได้ไหมนะครับต้องดูอีกที อาร์ เอส ไอ ก็สวยๆ
อืม เอ ห้า Warrant สองจะหมดอายุการเทรดวันที่เจ็ดเดือนหกปีสองสี่แล้วก็ งบของ เอ ห้า ก็มีกำไรค่ะ
ตัวต่อไปนะครับตัวสุดท้ายตัวนี้เราแจ้งในสมาชิกในกลุ่มแล้ว
ตัวสุดท้าย ค่ะ
แล้วก็เขามี big lot เข้าเหมือนในกลุ่มเราจะมีทีมงาน big lot นะอ่า
ค่ะ เอส บี Next Warrant สอง
กลุ่มไลน์
ราคา ยี่สิบหก สตางค์บวก สี่ สตางค์ค่ะ
จุดต่ำสุดของเขาจะเป็นสิบเจ็ดสตางค์นะครับก็คือไม่หลุดเลยนะครับลงมาสุดๆไม่หลุดลงมาสองครั้งในห่วงวันที่ยี่สิบตุลากับยี่สิบสี่ตุลานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่หลุดนะครับแล้วก็ยกตัวขึ้นมานะครับ ยี่สิบรอเบรกยี่สิบเจ็ดสตางค์สุดจุดแรกนะครับแล้วก็
อืมโอเคค่ะ
หลุดต่อไปก็จะเป็นสามสิบห้าสตางค์ครับ
ค่ะ
Time Frame สิบห้านาทีก็พยายามซึมขึ้นเรื่อยๆก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับอะไรนะ
อืม ค่ะ เอส บี Next
อ่าสบายเน็กนะครับ เอสบี
โอเค
เอ็น อี เอ็กซ์ Warrant สอง
เอสบี Next Warrant สอง มี Value รายได้อยู่ที่ เก้าแสน บาทค่ะ
ครับ
แนวรับ ยี่สิบสอง สตางค์ แนวต้าน สามสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามสิบห้า สตางค์ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงชี้ไม่ถูกจุด
โอเค
โอเคครับ
เปิด
เปิดยี่สิบสองสตางค์ปิดที่ยี่สิบหกสตางค์นะครับตอนนี้ไม่มีวอลลุ่มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่ามันมีสัญญาณนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลุ้น rebound นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวก็คือลุ้น rebound
อืม
สำหรับ เอช บี Next ครับ
เอส บี Next Warrant สอง จะหมดอายุการเทรดวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิบ ปีสองห้าค่ะ แล้วก็บริ
อ๋ออีกสองปี
ใช่ แล้วก็บริษัทของเขามีกำไรด้วย
ครับหุ้นสามัญนี่ดูดูหุ้นสามัญเขาก็เหมือนจะลุ้น rebound
อืมยีบาวใช่
แต่ว่า volume ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็
ค่ะ
ส่วนตัวพ่อยังไม่น่าสนใจพอไปสนใจ
Warrant มากกว่า
ครับ
โอเคค่ะ
วันนั้นวันนี้ไม่สนใจสนใจหุ้นสามัญครับ
ค่ะ แล้วก็มีหุ้นที่ติดสแกนแต่หนูไม่ได้ลงก็คือ คามาด เพราะว่าเขา
มันติดสแกนไปแล้ว
ใช่ติดสแกนไปแล้ว แล้วก็บวกถึง เก้าสิบ สตางค์ด้วย
แล้วตัวนี้พ่อไม่ติดอ่ะพ่อก็งงทำไมมันไม่ติดเนี่ย
ตัวไหนอ่ะ
กระต่ายพ่อเนี่ย
และปิดเหรอ
อ่าเนี่ย volume ดูดู volume เขาสิ อ่า
อืม
แปดสิบห้าล้านใช่ปะ เนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่ามันไม่ติดอ่ะ
เพราะว่า
เออมันขึ้นแท่งด้วยใช่ป่ะ
ใช่
ไปรอเบรกที่หกสิบห้าสตางค์
โอเค
ครับ
แล้วก็มีข่าวหุ้น Big Lot เข้าก็คือ เอ ซี อี ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
ไฟฟ้าอืม
เอส แคป สิบแปด ล้านบาท
อืม
แอล เอช เก้า ล้านบาท
อืม
เอส พี อาร์ ซี แปด ล้านบาทค่ะ
ครับ
หมดแล้ว
โอเค หุ้นซิ่งดีไทยครับช่วงนี้ตลาดลุ้น rebound ครับ
ค่ะ
โชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ